ที่รักไปกินข้าวกัน
ไม่อะวันนี้เขาจะไปกินข้าวกับเจน
ผมที่เป็นแฟนคุณยังสู้เจนที่เป็นเพื่อนคุณไม่ได้เลยเหรอ
เอาก็เราเป็นเพื่อนรักกันนี่นา
วันนี้เหนื่อยจังเลย
ฝนใส่ชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
น่ารักจังเข้ากับเธอดีนะ
งั้นเธอส่งชื่อร้านให้เราหน่อยสิ เราจะไปซื้อบ้าง
ได้สิ เดี๋ยวฉันส่งให้เดี๋ยวนี้เลย
เจนวันนี้สวยดีนะ
ใช่ไหมล่ะ ชุดนี้เราซื้อร้านเดียวกับฝนเลยนะ
นี่ที่ทำงานนะ อายคนอื่นบ้างสิ
แต่งตัวก็เหมือนกัน แต่ทำไมเธอไม่เคยมองฉันเลย เป็นเพราะว่าฉันไม่สวยเหมือนมันใช่ไหม
นี่คือโทรศัพท์เปลี่ยนหน้าถ่ายคนที่คุณอยากเป็นดูสิ
ทำไมเธอถึงดีกว่าฉันทุกอย่าง ผมก็สวยกว่า หน้าก็สวยกว่า ถ้าฉันเหมือนเธอคงจะดี ฉันจะได้มีแฟนเหมือนเธอบ้าง
ปล่อยนะนี่ทำอะไรเนี่ย
ทำไมฉันถึงกลายเป็นเธอได้ เธอทำอะไรกับฉันอะ
ฉันต้องมีทุกอย่าง อะไรที่เธอมีก็ต้องมีเหมือนกัน
เธอพูดอะไรของเธอ เธอไม่ใช่ฉันที่ฉันรู้จัก ฉันจะไปจากที่นี่
ที่รักวันนี้คนดูสวยจังเลย
จริงเหรอคะ